สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ขวัญแก้ว Story กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะขึ้นนิยายเสียงเรื่องใหม่นะครับ ชื่อเรื่องว่า เวลาหวนรัก Book Time Lover นะครับ ผู้แต่งชลธารเค ภาพปก 3 เซน เจ้าของลิขสิทธิ์ ชลธารเค นะครับ คำนำผู้เขียน เวลาหวนรัก Book Time Lover เป็นนวนิยายเรื่องที่2ของผู้เขียนเอง หลังจากห่างหายไปสักพักใหญ่ๆ ตัดสินใจเขียนเรื่องนี้ขึ้นเพื่ออยากจะท้าทายตัวเองเกี่ยวกับเวลาและเรื่องราว ดังนั้นตัวละครและสถานที่เป็นสิ่งที่ผู้เขียนสร้างโดยตกตะกอนทางความคิด ความทรงจำ และสถานการณ์ต่างๆ เรื่องราวการตายของคนสองคนกับหนังสือแปลกๆ ที่พาตัวเอกไปพบรักผ่านเหตุการณ์ต่างๆที่ไม่สามารถอธิบายได้ ขอฝากเวลาหวนรักไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของนักอ่านด้วยนะครับ เตรียมพานักอ่านย้อนกลับไปในอดีต หลังจากที่คนรักตายเพื่อหาให้ได้ว่าใครเป็นคนทำ แต่ดันมีอีกคนเข้ามาทำให้หัวใจไม่เหมือนเดิม เวลา ความรัก ความทรงจำ มักเป็นสิ่งที่เราหวนนึกถึงเสมอ ด้วยไมตรีจิต ชลธาร เค ความรักย่อมอยู่เหนือกาลเวลาและสถานที่ พาร์ทที่1 ตอนที่1 เรื่องราวที่หวนคืน หลังงานบายเนียคณะพยาบาลศาสตร์ ความรื่นเริงยังไม่จางหายไปในทันที บางคนต้องผิดหวังไม่ได้อยู่กับเพื่อน เพราะต้องเข้าเวรในตอนกลางคืน บางคนปล่อยตัวเต็มที่เหมือนคืนปล่อยผี แต่สำหรับฟิล์มแล้วมันค่อนข้างจะเป็นคืนที่เหงาทีเดียว ถ้าคืนนั้นไม่ได้เจอกับคนที่ทำให้หัวใจเธอเต้นแรงอีกครั้ง สายตาที่จ้องมองกันระหว่างนักดนตรี มาลายหายสิ้นเหลือแต่ความดีใจที่ค่อยๆแผลงฤทธิ์เอาไว้เบื้องหลัง เขาคือผู้ชายคนแรกที่เธอหวั่นไหวนับตั้งแต่ที่เข้าเรียนมหาวิทยาลัยแห่งนี้ หวังว่าคืนนี้เราคงได้คุยกันไม่มากก็น้อย ระหว่างที่เพลง นอกจากชื่อฉัน ถูกบรรเลงโดยนักดนตรีจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ เธอก็ตั้งคำถามขึ้นตามเพลง เขาจะจำเราได้หรือเปล่านะ 2 อาทิตย์ก่อนงานใบเนียคณะพยาบาล ย้อนกลับมายังห้องซ้อมในบ่ายแก่ๆ เบลเข้ามายังที่นี่เหมือนทุกทีหลังเลิกเรียน เขาเปิดแอร์ ลมเย็นผ่านร่างเด็กหนุ่มที่กำลังจะจบออกไปจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ ด้วยความอ้างว้างที่ไม่อาจนำสิ่งใดมาเทียบได้ 2-3 ปีที่ผ่านมานี้ทำให้เขารู้แล้วว่า เมื่อจบออกไปจะทำงานอะไร เขานั่งอยู่ที่โต๊ะสีขาวติดกับประตูทางเข้า ถอนหายใจไปครั้งที่เท่าไหร่แล้วไม่แน่ใจนัก ความคิดวกไปวนมาอยู่ในหัวคือ นี่เราใกล้จะจบปี 4แล้วหรือ จะว่าไปการเรียนมันก็ดีอยู่หรอก เพื่อนก็ดี ได้อยู่ชมรมที่ชอบ นับว่าทุกอย่างดีไปหมด เหลือแต่คนข้างกายนี่แหละ ที่เรายังหาไม่ได้ ตอนเข้าเรียนปีหนึ่งใหม่ๆ เบลมีแฟนที่คบกันมาได้สักพัก แต่เนื่องด้วยความห่างของอายุกับการเรียนคนละที่ เป็นเหตุผลลงตัวที่จะเลิกกันอย่างง่ายดาย ใช่ วันนั้นคือวันก่อนจะปีใหม่ เป็นวันที่ตัวเขาเองฟังเพลงทิ้งไว้กลางทาง และทำตัวเหมือนเป็นพระเอกที่เดินร้องไห้ไปทั่วมหาลัยในตอนกลางคืน หลังจากนั้นแฟนเก่าก็มีแฟนใหม่ ส่วนตัวเขาเองยังเดียวดายที่ไม่มีใครโดนใจสักที กลับเข้าเรื่อง ภาพที่เห็นคือเด็กชายที่นั่งกุมขมับเพราะอยากมีใครสักคน ผ่านไปไม่กี่นาที มีคนเข้ามาในห้องซ้อม สวัสดีพี่เบล อ้าว สวัสดีกาย มานั่งทำอะไรคนเดียว เรานัดซ้อมกันตอน 3 ทุ่มไม่ใช่เหรอครับ ช่วงนี้แค่เหงาน่ะ ไม่รู้จะไปไหนดี เอ้า พี่เบล สวัสดีครับ ยศคืออีกคนที่เข้ามาในห้องซ้อมหลังจากที่กายเอนตัวนอนลงไปบนที่นอนได้สักครู่ สวัสดีครับ พอดีเลยมีเรื่องจะบอกพี่พอดี เขาเงยหน้าเพื่อรับคำบอกเล่าจากรุ่นน้องในชมรม คณะพยาบาลนะครับ เขาจะจ้างเราไปเล่นงานบายเนี่ย สนใจไหม เฮ้ย เอาดิ ไหนๆก็ส่งโปรเจกต์จบแล้วด้วย เนื่องจากปี 4ที่ผ่านมานี้ อยู่แต่ในห้องโปรเจกต์ ไม่ได้เห็นเดือนเห็นตะวันตั้งหลายวัน ถ้าออกไปเจอสาวๆของคณะนี้ น่าจะทำให้หัวใจชุ่มชื้นขึ้นได้บ้าง โอเค งั้นคืนนี้จะทำการบอกทุกคนในวงไม่มีมือคีย์บอร์ดเลยต้องชวนพี่ ถ้าพี่อยากไปเล่นก็จัดไปครับ เวลาล่วงเลยมาถึงตอนกลางคืน เมื่อการซ้อมดนตรีจบลง เรามานั่งล้อมวงกันเหมือนทุกที หลังจากนั้นเริ่มด้วยการบอกเล่าของยศถึงเรื่องที่คณะพยาบาลจะให้ไปเล่นงานไบเนีย พวกเรารู้กันอยู่แล้วว่าทั้งวงน่าจะตอบตกลง ถ้าเล่นที่คณะเราจะซ้อมกันไม่มาก แต่ถ้าไปเล่นที่คณะอื่น เป็นตาลุกวาว ตั้งใจซ้อม ตั้งใจเล่นอย่างกับไปประกวด หลังจากนั้นการนัดแนะจึงเกิดขึ้น พ่วงมาด้วยการซ้อมเล่นเอาเป็นเอาตาย จะดึกแค่ไหนก็ยอม เพราะว่าทางคณะพยาบาลให้เวลามา2 ชั่วโมง เพลงที่จะเล่นก็เลยจะเยอะกว่าปกติเป็นเท่าตัว กลับมายังบนเวที วงเล่นมาได้ครึ่งทางก่อนที่ดวงตาของชายหนุ่มจะหันไปเจอกับหญิงสาวคนแรกที่เขาเองตกหลุมรักตั้งแต่ที่เลิกกับแฟนคนก่อน เขาจำได้ตอนที่เลิกเรียนวิชาเขียนแบบในตอน6 โมงเย็น เขาเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งอ่านหนังสืออยู่หน้าหอ6ซึ่งเป็นหอผู้ชาย แต่เรื่องนี้เข้าใจได้ไม่ยาก หอ5ที่อยู่ข้างๆ เป็นหอผู้หญิงแต่ไม่มีที่นั่งหน้าหอเหมือนหอ6ตอนนั้นเบลเดินฟังเพลงสบายใจ เพราะวิชาที่เพิ่งเรียนผ่านมา เขาชอบมัน รูหูเสียบหูฟังที่เปิดเพลงสำหรับคนที่มองความรักคือความสุข จนไม่ทันมองหลังคาของศาลาที่ต่ำกว่าเขา เสียงศีรษะกระทบกับหลังคาเหล็กดังไปทั่วทุกสารทิศ ก่อนจะพบว่าตรงโคนผมข้างหน้ามีเลือดไหลออกมาไม่ขาดสาย เป็นอะไรหรือเปล่าคะ หญิงสาวใส่แว่นเห็นเหตุการณ์พูดขึ้น เบลถอดหูฟังก่อนจะพบว่าเลือดสดๆไหลออกมา เขาหันไปหาแหล่งกำเนิดเสียงใสที่ฟังแล้วอยากฟังอีก ไม่เป็นไรครับ เขาจับที่ตรงหัวตัวเองเลือดติดมือออกมา แต่เราว่าเธอเป็นนะ แค่นี้สบายมากครับ ยืนตรงนั้นก่อนนะ คำพูดที่ไม่จำเป็นต้องทำตาม แต่ด้วยความที่มันเปล่งออกมาจากเธอคนนั้น ทำให้ตัวเขายืนนิ่งมองอีกฝ่าย ล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าเป้ของตัวเอง ความเงียบแทรกเพียงไม่กี่วินาทีก่อนที่หญิงสาวคนนั้นจะถือแอลกอฮอล์และพลาสเตอร์ นั่งลงก่อนไหม เขานั่งหันไปหาทางหอตัวเอง ส่วนเธอมานั่งข้างๆ มือของหญิงสาวจับแอลกอฮอล์เทใส่สำลีก่อนจะมาเช็ดหัวที่กำลังมีเลือดไหล เดี๋ยว จะทำอะไรน่ะ เราจะทำแผลให้อยู่นิ่งๆ แต่อาจจะแสบหน่อยนะ จริงอย่างที่เธอว่า มันแสบเสียจนตัวเขาสะดุ้งและร้องโอดโอยเล็กน้อย พอผ่านไปสักพักมันก็หาย หรือไม่ก็อยู่ในความเจ็บปวดที่สามารถทนได้ เบลรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างให้เราสองคนได้เจอกัน แต่นั่นจะเรียกว่าเป็นการขีดเขียนเรื่องราวของใครบางคนหรือเปล่านะ เขาจึงมองไปยังใบหน้าหญิงสาวคนนั้นที่กำลังจดจ่ออยู่กับแผลสดตรงหน้า ระหว่างนั้นเธอสบตากับเขา สีหน้าภายหลังดวงตากลมโตแบบนั้นกำลังแดงขึ้นเล็กน้อย เป็นสัญญาณที่ดีถึงความเขินอายที่เกิดขึ้นระหว่างกัน เธอชื่ออะไรอ่ะ เราชื่อฟิล์ม เธอตอบขณะละสายตาจากดวงตาชายหนุ่มไปมองแผลสดอีกครั้ง เราเบลนะ ยินดีที่ได้รู้จัก คราวหน้าเนี่ย เดินระวังด้วยนะ รู้ทั้งรู้อยู่ว่าตัวเองสูงก็ยังเดินไม่มองทางอีก ได้ครับ ทำอย่างกับเป็นพยาบาลอย่างนั้นแหละ เหมือนสั่งคนไข้ให้ทำนู่นนี่นั่น ก็เราอยู่คณะพยาบาล คำตอบนี้ทำให้ชายหนุ่มคณะวิศวกรรมศาสตร์ถึงกับต้องผงะเลยทีเดียว หรือว่าคนที่จะเรียนคณะนี้ต้องมีของแบบนี้ติดกระเป๋าและช่วยใครก็ตามที่กำลังเลือดตกยางออกอย่างนั้นสินะ เราอยู่คณะวิศวะนะ เน็กไทสีเลือดหมูแบบนั้นเนี่ยเราพอจะรู้ว่ามาจากคณะไหน หญิงสาวอมยิ้มอยู่บนใบหน้า เธอเดินกลับไปยังที่อ่านหนังสือของตัวเอง แอบมองชายหนุ่มที่พูดขอบคุณและเดินขึ้นหอไป เบลคิดว่าคงเป็นเรื่องดีถ้าในทุกวันต้องเอาหัวตัวเองชนเข้ากับหลังคาเหล็กและให้เลือดออกเพื่อจะได้มีมือนุ่มๆมาคอยรักษา ดวงตากลมโตและยิ้มหวานดุจน้ำผึ้งนั้น เบลจำทุกอย่างที่ผ่านมาได้ แต่จำไม่ได้ว่าทำไมตัวเขาถึงไม่ได้คุยกับอีกฝ่ายที่กำลังจ้องมองมาอย่างเดียวกันนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างคืนนั้น มันควรจะสานต่อดีไหม หรือเรื่องที่กลับคืนมานี้มันผ่านมานานมากแล้ว ไม่สิ ก็ยังอยากใกล้ชิดมากกว่าความรู้สึกในใจบอกกับเขาว่า มันควรจะลงเอยยังไง สานความสัมพันธ์ที่สะกดใจให้คิดถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมา ตอนที่2 ดวงตาคู่เดิม สิ่งที่พอจะนึกออกตอนที่อยู่บนเวทีคือความจำอันเลือนรางของใบหน้าที่ยืนมองอยู่ตอนนี้ เราหายกันไปตอนไหนไม่มีใครทราบ อาจจะเพราะว่าไม่ได้ทำความรู้จักต่อจึงไม่มีอะไรมากไปกว่าแค่เจอกันเพราะหน้าผากที่โชกไปด้วยเลือด นั่นสิ คำถามคือเวลาช่วงนั้นของเราหายไปไหนกัน ทำไมถึงเมื่อเห็นหน้าเธอจึงทำให้เขานึกออกเพียงแค่นั้น น้ำหนักของเรื่องราวในเหตุผลแรกดูเข้าท่ามากกว่า เขาเล่นดนตรีบนเวทีและเกือบจะจบคอนเสิร์ตแล้ว ระหว่างตั้งแต่เพลงนั้นเขามองหญิงสาวที่คอยร้องเพลงตาม ส่งยิ้ม ดวงตากลมโตส่งกลับมายังบนเวทีตลอด กระทั่งเพลงอย่างน้อย เล่นปิดท้าย ซึ่งตอนนั้นเวลาก็ล่วงเลยมาถึงเที่ยงคืนกว่า หลังจากที่เล่นดนตรีจบ ทุกคนรีบเก็บของเพราะว่านักศึกษาคณะพยาบาลเริ่มทยอยกลับกันบ้างแล้ว อย่างไรก็ตาม ยังมีนักศึกษาบางคนที่อยู่จนนักดนตรีจากคณะวิศวะกลับไป เบล เสียงเรียกคุ้นๆจากด้านหลัง ตอนนั้นนักศึกษาวิศวะขนเครื่องดนตรีลงมาจาก คณะพยาบาลมา เพื่อเอามาไว้ที่หน้าคณะพยาบาล เพื่อเตรียมขนขึ้นรถกระบะของหนึ่งในสมาชิกวง เขาหันไป น้ำเสียงไม่แน่ใจเท่าไหร่นัก แต่ภายหลังแว่นตาที่เธอชอบใส่ตลอด เขามั่นใจในทันที ฟิล์มใช่ไหม ยังจำกันได้สินะ เราคิดว่าลืมกันไปแล้วซะอีก อย่างน้อยๆ มันมีภาพของเด็กสาวในดวงตาคู่เดียวกันนี้รางๆอยู่ ความทรงจำมันเหมือนเธอยืนอยู่ท่ามกลางหมอกหนาของที่ไหนสักแห่ง ในป่าที่ห่างไกล น่าแปลกที่เขานึกขึ้นได้ว่าก่อนมาเล่นดนตรีที่คณะนี้ได้ประมาณ 2-3 วันนี่แหละ ในสมองพยายามหวนให้นึกถึงการพบปะก่อนหน้า จนสุดท้ายได้คำตอบว่าเพิ่งเคยเจอเธอที่ริมอ่างเก็บน้ำของมหาลัย ตอนนั้นจำได้ว่าเป็นผู้หญิงในเสื้อวิ่งของงานมหาลัย พร้อมกับกางเกงวิ่งขาสั้น ใช่ ที่เห็นคือจากด้านหลัง ยังไม่ปรากฏใบหน้าที่รู้สึกคุ้นเคยมากเท่าไหร่ แต่เมื่อวิ่งเข้าไปใกล้จึงได้รับรู้ว่าเธอคนนี้เป็นใคร เราไม่ลืมเธอหรอก เรายังจำเธอได้ เหมือนกันเลยนะ เราก็ยังไม่ลืมเธอเหมือนกัน ทำไมประโยคที่ดูเรียบง่ายขนาดนี้ถึงได้แตะหัวใจเบาๆได้ ไม่ว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นเพราะอะไร แต่เขาเองรู้สึกว่านี่เป็นสัญญาณของบางเรื่องที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข ทำไมความรู้สึกผิดแปลกที่ถึงได้วนเวียนเข้ามา ยังไม่พอแค่นั้น มันมาพร้อมกับความรู้สึกยินดีที่เธอมายืนประจันหน้าอยู่ตรงนี้ เอ๊ะ พี่เบล ไม่เคยบอกพวกผมบ้างเลยนะว่าคุยกับพยาบาลสุดสวยขนาดนี้ นั่นดี ไม่หาให้น้องบ้างล่ะ ผมก็รอให้พี่หาให้อยู่เนี่ย เดี๋ยวเธอพวกมึงสองคน ช่วยเก็บของก่อนไป เออ ขอบคุณมากกาย พามันสองตัวไปห้องซ้อมด้วยนะ หลังจากนั้นเครื่องดนตรีจากบนเวทีกลางลานอ่อนรักของคณะพยาบาลอยู่ท้ายรถกระบะ ซึ่งเคลื่อนผ่านไปพร้อมกับความตื่นเต้นที่หายไป มันเหมือนอาการแปลกๆ ราวกับว่าเจอเธอตอนปีหนึ่งและมาเจออีกทีตอนปีสี่เลย แต่มันก็ยังมีความคลับคล้ายคลับคลาอยู่ในดวงตาคู่นั้น ดวงตาที่วิงวอนบอกฉันว่าฉันอยู่ตรงนี้แล้วนะ จะรักฉันอีกได้ไหม เป็นไง วันนี้สนุกไหม ก็สนุกดีนะ โชคดีที่เราไม่มีเข้าเวรในโรงพยาบาล ไม่อย่างนั้นเนี่ย อดเจอกันแน่เลยอ่ะ เพื่อนบางคนนะ ต้องกลับก่อน เพราะว่าต้องกลับไปเข้าเวรที่โรงพยาบาลอีก อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วเธอล่ะ จะกลับเลยไหม ก็คิดว่าอย่างนั้นนะ คืนนี้อยู่ด้วยกันก่อนดิ ไม่รู้ว่าอะไรดลใจให้พูดประโยคที่รู้สึกว่ากำลังจะต้องการอะไรจากอีกฝ่าย ในขณะเดียวกันมันอธิบายอารมณ์ข้างในได้เป็นอย่างดี ว่าแค่ต้องการอยู่กับเธอคนนี้ในคืนนี้ อาจเพราะมันเป็นปีสุดท้ายและคืนสุดท้ายที่เราได้เจอกันแล้วมั้ง ถึงลึกๆอยากมีโอกาสแบบที่หามาตลอดบ้างก็เถอะ เออ เราหมายถึงนี่ก็ปีสี่แล้วนะ เราคิดว่าอาจจะได้เจอกันยากมากๆ เลยถือโอกาสนี้เนี่ยอยู่ด้วยกันทั้งคืน จะได้ไหม ก็ได้นะ ถือว่าเป็นเวลาที่ดีเลยหลังจากดวงตากลมโตคู่นั้นละจากหน้าหนุ่มวิศวะไปเล็กน้อย ให้ความรู้สึกเหมือนเธอมีเรื่องอะไรในใจ หลังจากอะไรเหรอ เปล่าหรอก ไม่มีอะไร ถ้าอย่างนั้นเนี่ยไปสโมสรคณะวิศวะด้วยกันนะ เราไปเอาของและเดี๋ยวเราขับรถไปส่งฟิล์มที่หอเอง อืม ได้ เธอตอบกลับจนทำให้อีกฝ่ายที่กำลังรู้สึกใจเต้นระรัวอย่างกับเครื่องเผาไหม้ในเครื่องจักรไอน้ำ มันกำลังบอกอะไรเขาอยู่กันแน่ แล้วทำไมรู้สึกว่าตัวเองก็มีอะไรจะบอกอยู่เหมือนกัน หนุ่มคณะวิศวกรรมศาสตร์กับสาวพยาบาลเดินผ่านหอสมุดก่อนที่อีกฝ่ายจะพูดขึ้น เบล เขาหันมา ว่าไงเหรอ จำอะไรตอนนั้นได้บ้างไหม ตอนไหนเหรอ เธอเงียบไปสักพักและพูดขึ้น ช่างมันเถอะ ทั้งสองเดินต่อ ข้ามถนนตรงตึก BC ระหว่างทางเสียงพูดราวกับกระซิบ เมื่อมองทั้งสองจากที่ไกลๆผ่านเข้าไปในบริเวณข้างคณะวิศวกรรมศาสตร์ ว่าแต่ เธอมีแฟนหรือยังอะ เขาถาม ยังหรอก ทำไมถึงไม่มีล่ะ พี่เบล มากินอะไรด้วยกันก่อนไหม ของกินเยอะแยะเลย ฟิล์มไม่ทันได้ตอบอะไรก็มีเสียงจากหน้าสโมสรที่ทั้งสองเดินไปถึงพอดิบพอดีส่งออกมา วงที่เล่นดนตรีกันก่อนหน้านี้นั่งอยู่ที่โต๊ะข้างหน้า พวกเขากำลังจัดปาร์ตี้ย่อมๆให้ทุกคนสังสรรค์กันอยู่ เอาก่อนเลย สักแก้วก่อนมา ด้วยความอยากคล้อยตามคนอื่นเลยรับเบียร์แก้วใหญ่จากกาย ดื่มมันรวดเดียวให้เหลือแต่น้ำแข็ง พอก่อนนะ เดี๋ยวต้องไปส่งเพื่อนก่อน เพื่อนแน่เหรอ ใช่ เออ ก็แล้วไป เดี๋ยวไปส่งแล้วจะกลับมา เหลือของกินไว้ให้บ้างนะ เขาละสายตาจากเพื่อนทั้งหมดที่เจอ และหันไปยังร่างได้สัดส่วนที่ยืนอยู่เบื้องหลัง เราไปกันเถอะ ค่ะ ไม่กี่นาทีต่อมาเขาขับรถมอเตอร์ไซค์มาถึงยังหอพยาบาล ซึ่งเป็นหอที่มีแต่คณะพยาบาลและสายสุขภาพทั้งหลายรวมตัวกันอยู่ เขาจอดรถและถอนหายใจหนึ่งครั้ง เพื่อรวบรวมสติ ทำเรื่องที่ควรทำก่อนที่จะเห็นเจ้าของดวงตาคู่นี้เดินจากไป ฟิล์ม เขาคว้ามือเธอ ว่าไง อยู่คุยด้วยกันก่อนได้ไหม ก็ได้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องขวัญแก้ว Story ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าของเรื่องเวลาหวนรัก สวัสดีครับ